ตัวถัดไปครับ หัวข้อ สามจุดเก้าจุดห้า อันนี้เป็นน้ำยาเบอร์ อาร์ สองเก้าศูนย์ นะครับ เป็นโพรเพนนะ เป็นไฮโดรคาร์บอนเลยแหละ ติดไฟนะครับ เพราะโพรเพนคือส่วนประกอบของก๊าซหุงต้มนะครับ แล้วก็อ่าก็มีโพรเพนกับไฮโดรคาร์บอนตัวอื่นๆนะครับ ไฮโดรคาร์บอนเนี่ย เช่นโพรเพนหรือว่าบิวเทนเนี่ย เออ อันเนี้ยมันก็เอามาใช้ได้อย่างแบบประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะ ในระบบที่เป็น low charge นะครับ ซึ่ง ซี เอฟ ซี กับ เอช ซี เอฟ ซี เนี่ยมันได้ใช้งานมาก่อนนะครับ ก็สามารถก็คือไฮโดรคาร์บอนเอาเข้ามาใช้แทนไอ้พวกนี้ได้เลย low charge ก็นี่แหละครับ แอร์บ้านอะไรพวกนี้ตู้เย็นอะไรเงี้ยนะครับ พวกนี้เนี่ยชัดเจนแหละ เรารู้แหละว่ามันติดไฟแน่นอนนะครับ แล้วก็จำเป็นจะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้แหละ เป็นสำคัญเลยนะครับ มีตลาดขนาดใหญ่นะครับ ที่ใช้งานเหล่านี้นะ เอ่อ ใช้งานตัวนี้เนี่ยในระบบปิดนะครับ ก็คือไม่ต้องมีการเติมอ่ะ ก็คือแบบมาจากโรงงานปุ๊บก็คือซีลเป็นระบบปิดมาเลย ไม่ต้องมานั่งเชื่อมท่อนั่งเดินท่ออะไรกันอีกนะครับนะก็อย่างเช่นตู้เย็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้นี่แหละ สองเก้าศูนย์ นี่แหละนะครับ หรือไม่ก็เป็นพวกแอร์หน่วยเดียวนะครับ ก็คือพวก Windows Type Split Type พวกนี้เนี่ย มาถึงก็ยกตั้งเสียบได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้น่าจะหมายถึงแอร์หน้าต่างมากกว่า เพราะว่าถ้าเป็น Split Type บางทีมันอาจจะต้องมาเดินน้ำยาเดินท่อหน้างานอะไรเงี้ย มีเชื่อมเชื่อมอะไรมันอาจจะอันตรายหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามัน flammable เนี่ยก็อันตรายหน่อย แต่ถ้าเป็นแอร์หน้าต่างนะยกมาตั้งเสียบปุ๊บจบเลย แล้วระบบท่อทางก็วนอยู่ในระบบปิด เพราะฉะนั้นไม่ต้องเดินท่อน้ำยาเองนะมันก็ไม่เสี่ยงนะครับ ที่แบบจะเกิดการลุกไหม้ระเบิดตอนที่ติดตั้งนะครับ ก็นั้นตัวนี้ก็ใช้ในตู้เย็นอยู่แล้วนะครับ ใช้ในแอร์แอร์แบบ unitary อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เวลาจะสมมุติขายตู้เย็นเก่าอย่างเงี้ย คนรับซื้อตู้เย็นเก่าหรือตัวเราเองก็ต้องเตือนเขาเหมือนกันนะว่าเฮ้ยระวังนะ ถ้าเอาตู้เย็นไปตัดท่อจะแบบแยกชิ้นส่วนอะไรเงี้ยระวังนะ เพราะว่าไส้ในมันนะมันเป็นน้ำยาโพรเพนนะ มันมันคือก๊าซหุงต้มดีๆนี่เองนะก็ต้องต้องมีความรู้นะครับ ว่าจะแยกชิ้นส่วนตู้เย็นที่ใช้ อาร์ สองเก้าศูนย์ หรือโพรเพนเป็นน้ำยาทำความเย็นยังไงกันนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเป็นบ้านเราอ่ะ เวลาเราพูดว่าโอ้ยใช้โพรเพนเป็นสารทำความเย็นอยู่ในอยู่ในอะไรอ่ะในเครื่องแอร์โหเรากลัวมันจะระเบิดใส่เราอะไรเงี้ยนะครับ ผมเคยฟังบรรยายจากอาจารย์ฝรั่งคนหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดมาจาก ยู เพน นี่แหละ U University of Pennsylvania เขาก็เชี่ยวชาญเรื่องนี้แหละ เขาเคยเอารูปหนึ่งมาให้ดูครับ คือเขาถามเราว่าทำไมเราถึงกลัวน้ำยาโพรเพนใช่ไหมที่เป็นก๊าซหุงต้ม เขาก็เลยเอารูปร้านอาหารบ้านเราเนี่ยครับ แล้วก็เราพบเห็นร้านอาหารแบบนี้ได้ทั้งที่ไทยที่จีนไต้หวันฮ่องกงอะไรเงี้ยไอ้พวกสตรีทฟู้ดทั้งหลายเนี่ยเขาก็เอารูปมาให้ดู เราก็มีไอ้อะไรนะถังแก๊สครับ ถัง แอล พี จี นะอยู่ใต้ใต้ขาเราเนี่ย ข้างบนก็เป็นเตาประกอบอาหารนะครับ ยิ่งไปเจอเตาปิกนิกด้วยนะไอ้เตาปิกนิกแล้วก็แบบหัวถังแม่งเป็นไอ้นี่เลยอ่ะเป็นเป็นเตาเลยอ่ะไฟก็พ่นอยู่แถวนี้ครับ แล้วแก๊สก็อยู่ในถังเนี่ยเขาถามเราว่า อี ที อย่างเงี้ยทำไมไม่กลัวนะครับ ซึ่งพอเราฟังเขาเราก็เออจริงว่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การเอา แอล พี จี มาเป็นสารทำความเย็นเนี่ยโอเคมันอันตรายมันต้องมีความรู้แต่ว่าถามว่ามันอันตรายกว่าไอ้การใช้ชีวิตประจำวันของเราทุกๆวันนี้ไหมไม่เลยอาหารตามข้างถนนตามร้านค้าเนี่ย แอล พี จี อยู่ในนั้นทั้งนั้นแหละครับนะแล้วก็ไฟก็อยู่ตรงหัวเตาเนี่ยทำไมเรายังไม่กลัวเลยใช่ไหมนะยิ่งไอ้นี่เป็นระบบปิดด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นก็อันตรายน้อยกว่าเตาแก๊สอีกนะครับ